สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมอมิณค่ะ วันนี้วันอาทิตย์อาจจะเป็นวันหยุดของหลายๆท่านนะคะ ตรงกับวันที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาอัปเดต random ดีกว่าค่ะ อยู่ที่หน้าไพ่จะเล่านะคะ ไพ่เล่าเรื่องนะคะ หมอมิณยังไม่มีหัวข้อ นะคะหมอมิณอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบนิ่งแล้วนึกถึงสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ ก่อนอื่นจะขอดูพลังงานที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เลยว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกเลยเก้าไม้เท้า นะคะ ใบนี้ค่ะทุกคน หมอมิณว่าผ้าพันหัวตรงนี้คุณน่าจะมีเรื่องที่เจ็บปวดหรือเสียใจมา บางท่านปิดกั้นมีความคือเสียใจค่ะ ปิดกั้นมีกำแพงหรือถ้าไม่บล็อกกันไปก็คือมีกำแพง แต่คุณยังถือไว้อะค่ะ อาจจะยังคิดถึงบ้างนะคะ คิดถึงใครบางคน มาดูกัน ต่อมาหนึ่งถ้วยค่ะทุกคน หนึ่งถ้วยนะคะ ถ้วยใบนี้เป็นถ้วยหนึ่ง แต่มีน้ำไหลออกมาล้นจนเต็ม นะ ความรักความสัมพันธ์นี้ บางท่านนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาแล้วก็ได้ มาคุย มารู้สึกดี แต่เราอาจจะยังมีกำแพง อาจจะเคยเสียใจ เคยผ่านการเจ็บปวดมาก็ได้นะคะ หรือมี ใครบางคนมาขอโอกาสก็ได้นะ ให้ไพ่เล่าต่อไปนะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ ไพ่ใบนี้นะ ที่ที่จริงเป็นไพ่บล็อกนะคะทุกคน คุณบล็อกกันไปหรือเปล่า หรือปิดกั้นมีกำแพงนะนะคะ ออกมาคล้ายๆกัน แต่ใบนี้ก็คือคุณสู้มาตลอด คุณเห็นไม้ที่ชี้ไปฝั่งคุณไหม คุณยืนตะงานอยู่คนเดียวเนี่ย ต้องสู้กับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บางท่านมีกำแพงอะไรหลายอย่างกับคนคนนี้ก็ได้นะ มาดูใบต่อมานะคะ สี่ไม้เท้า อืม ไม้เท้าออกมามีแต่เรื่องงานเนาะ บางท่านตอนนี้นะ แม่หมอว่างานเยอะเนาะ งานค่อนข้างประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเป็นความรักนะคะทุกคน คุณอาจจะเคยคาดหวังที่จะเป็นอนาคตกับคนคนนี้ เคยพูดเรื่องการอยู่ด้วยกัน การมั่นหมายการแต่งงาน หรือบางคนก็คืออยู่กันเป็นแฟนแล้ว ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ มาดูใบต่อมานะ นะ อันนี้ Nine of นะ Nine of Cup นะคะทุกคน อัศวินถ้วย ความรักความสัมพันธ์นี้ หมอมิณว่ากรณีบางท่านถ้าคุณ บางคนเนี่ยความรู้สึกดี ให้กับใครบางคนก็ได้นะ เป็นความรู้สึกที่ยังห่างเหินนะ ไม่ได้คบ คุณอาจจะรู้สึกดีกับใคร หรือใครบางคนแอบชอบคุณอยู่ก็ได้ แต่ถ้าคุณมีประเด็นบางสิ่งบางอย่าง ใครบางคนกำลังมาตื้องอหรือเปล่าใบนี้นะคะทุกคน ใบต่อมานะ ดูพลังงาน บางคนเป็นรักต่างวัย ต่างกันมากๆเลยนะคะ เริ่มจาก สี่ ปี เจ็ด ปี เก้า ปีบวก ตรงเนี้ย เด็กถือไม้เท้าบางคนไม่ได้หายไปไหนนะ คุยกันน้อย บางช่วงคุยกันเยอะ บางช่วงก็หายไป แล้วก็วนกลับมานะ ใบนี้คุณยังคงมองอะไรอยู่ ยังคงคิดถึง ยังรอติดต่อ รอสื่อสาร รอข่าวจากเขา ตรงเนี้ย ถ้าเป็นเรื่องงานคุณกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือกำลังจะ เดินทางนะคะ ไปต่อมา Magician นะคะทุกคน คนเกิดวันพุธกลางวัน คุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบ มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ด้วยใบนี้นะคะ มาดูใบต่อมาค่ะ ควีนเหรียญ นะ ควีนเหรียญคุณดูแลตัวเองได้ดี บางคนมีความมั่นคงทางด้านการเงินการทองนะ ใช้เงินเก่งนะ ควีนเหรียญ หรือไม่ความสัมพันธ์นี้นิ่งแล้วค่ะทุกคน หรือคุยกันน้อยมาก ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายนะคะ ฟังคุณ โอ้ กรณีบางท่านนะคะทุกคน คุณเริ่มโฟกัสเรื่องการเงิน การงาน การเรียน หรือสิ่งที่คุณทำ ถ้าแบบนี้แม่หมอบอกเลยว่าการเงินคุณเริ่มดีนะ ถ้าบางคนบอกเออฉันก็ดีมาตลอดก็คือมันก็จะดีขึ้น นะ ความสัมพันธ์นี้บางคนตัดสินใจช้า หมายถึงคนที่คุณคุยก็ได้ หรือคนที่คุณคบ หรือณเวลานี้คุณเจ็บมาเยอะ คุณกำลังโฟกัสเรื่องเงินทอง แต่มีใครบางคนกำลังขอโอกาสไหม นะ แต่กรณีบางท่านถ้าไม่ได้มีประเด็นนี้ แม่หมอว่ามีใครบางคนชอบคุณอยู่ แต่คุณอาจจะไม่ได้รีบร้อนก็ได้ค่ะทุกคน มาดูฝั่งเขากันบ้างนะ นะคะ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร คนเกิดวันพุธกลางวัน มีคนอายุน้อย อายุที่แตกต่างกันด้วยนะคะในนี้นะ มาดูฝั่งเขากันบ้าง แล้วแต่หน้าไพ่จะเล่านะคะ ใบแรกเลย The Tower ขึ้น อันนี้คนเกิดวันอังคาร เอ่อ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างหนึ่ง หมอมินว่านะ ถ้าพลังงานเกี่ยวนี้เกี่ยวข้องกับคุณก็คือ คุณกับเขาหมายถึงที่ผ่านมานะคะ ทุกคนคำว่าที่ผ่านมาแน่นอนละคุณฟังคลิปนี้ ก็คือเมื่อวานนี้ ห้าหก วันที่แล้วเดือนที่แล้วหลายปีที่แล้วได้ ความสัมพันธ์นี้หนึ่งนะคะ The Tower ถล่มกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องคำพูด การทะเลาะ หรือแม้แต่คุณรู้สึกไปจับ คือไปจับได้โป๊แตกอะไรมา หรือความรู้สึกมันพังอะนะ หรือไม่ก็ตัวเขาตอนนี้กำลังนะมีปัญหาก็ได้นะ อ่ะใบนี้อยากออกขอถอดเลย วิวคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ตรงเนี้ย ความสัมพันธ์นี้นะคะทุกคน ไพ่วิวเนี่ยหมออยากจะบอกมันเหมือนกัน ขึ้นมาเนี่ยลักษณะแบบนี้คือ ถ้ามันไม่ใช่นะคะ มันก็ต้องจบกันไป หรือบางท่านนะคะ ดีๆอยู่ คิดว่าดี ทำไมเราไปรับรู้บางสิ่งบางอย่าง หมอมินว่ามันเป็นจังหวะหรือโชคชะตาที่ให้คุณได้รู้อะไรบางอย่าง อ่ะ มาดูใบต่อมานะ ถ้าใช่แล้วก็ไม่แคล้วกัน ถ้าไม่ใช่ต้องปล่อยไปนะทุกคน The Devil ค่ะ อันนี้ The Devil คนเกิดวันพุธกลางคืน ตรงเนี้ยนะ ดูดีๆนะคะ หนึ่งนะ คนคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ นะทำงานเกี่ยวกับแสงสีเสียงได้นะนะคะออนไลน์ก็ได้นะพวก Devil เนี่ย นะคะคุณอาจจะไปเจอคนที่มีพันธนาการอยู่ประการแรกเลยนะ ประการสองนะคะก็คือ เขาไม่ได้พันธนาการกับใครหรอกแต่คุยหลายคน นะอีกแบบหนึ่งก็คือคุณนั่นแหละค่ะเป็นแฟนเป็นครอบครัวเขาทำความรักพังคือ The Devil ไปลุ่มหลงก็ได้นะ ตรงเนี้ย นะบางคนคืออาจจะเป็นคนที่ชอบชอบกินเที่ยวเล่นดื่มนะคะหรือแบบ เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตมืดๆเทาๆดีกว่านะ อันนี้ Queen of Cups ค่ะทุกคนราชินีถือถ้วย นะหมอไม่รู้ว่าใครไปขอพรอะไรไว้ที่ผ่านมาคนคนนี้คิดอะไรเกี่ยวกับคุณหมอว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ นะบางคนไปจับได้โป๊แตกว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่าก็ได้นะคะ ห้าไม้เท้าค่ะทุกคน นะห้าไม้เท้าถ้าอ่านแต่ละใบนะคะตรงนี้ห้าไม้เท้าเนี่ยคนคนนี้กำลังมีปัญหาหลายสิ่งหลายๆอย่างยุ่งเหยิงกับชีวิตเขา หรือแม้แต่ถ้าเกี่ยวข้องกับเกี่ยวพันกับคุณคุณคนนี้กับคุณ มันเป็นปมปัญหาเรื้อรัง นะคะห้าไม้เท้าเนี่ยเขาเรียกว่า ทัศนคติค่ะทุกคนไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามไม่เคยเข้าใจกันเลย หรือบางคนเป็นปมบางอย่างนะเช่นถ้าเขาเจ้าชู้คุณก็ไปจับได้ไม่รู้กี่รอบก็ได้นะเนี่ยมันก็เป็นปมปัญหาเรื้อรังหรือบางคนเป็นปัญหาเรื่องความหึงหวงมันก็เป็นปมปัญหาเรื้อรัง นะคะหรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณเป็นปมบางคนมี คนหมู่มากมาวุ่นวายอันนี้ยกตัวอย่างยกตัวอย่างไม่ได้ไกลนะคะตามหน้าไพ่นี่แหละ คุณพ่อคุณแม่ถ้าไม่ใช่ก็พี่น้องเพื่อนฝูง บางคนถ้ามีลูกติดก็มีส่วนแต่ถ้าไม่ใช่ก็คุณทั้งคู่ละค่ะ อ่าหกไม้เท้าค่ะทุกคน Six of Wands คนคนนี้ค่อนข้างเก่งนะในเรื่องการงานการประสบความสำเร็จหรือเขาทำงานในแสงสีเสียงคุณเห็นไหมคนชื่นชอบเขาเยอะแยะนะ แต่ทำไมลักษณะเขาถือไว้ในมือหรือ ในทำงานในกลุ่มบริษัทอะไรก็ตามกลุ่มเล็กๆอ่ะเขาก็มีเสน่ห์ นะคะ แต่แน่นอนมีคนชื่นชอบชื่นชมเขานะแต่ว่าเขายังถือไม้เท้าเนี่ย นะก็คือถือไม้เชิงช่อมะกอกคือถือไว้ใบเดียวคือคุณอะ น่าจะเป็นคุณก็ได้นะคะ นะบางคนความสัมพันธ์ที่มันมันไปต่อไม่ได้ถอยออกมาอาจจะเป็นเพราะเขาตั้งใจเรื่องงานไหมถ้าด้านในไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องอื่นนะให้เราแฟนค่ะทุกคน ตรงเนี้ย นะคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างเก่งเรียนรู้อะไรมาเยอะก็ได้นะคะบางคนอาจจะต่างกันทางด้าน ประเพณี วัฒนธรรมต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาอะไรบางอย่างก็ได้ไหม The Temperance ค่ะเขาก็พยายาม balance ชีวิตตัวเองบางคนต่างกันอย่างที่หมอเกริ่นละบางคนเป็นเรื่องอายุที่มีกำแพงก็ได้ นะ ความคิดความอ่านความห่างไกลมันเป็นปมเรื้อรังนะเพียงแต่คุณเป็นปมไหน นะ ต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมประเพณีหรือตัวเขาพยายาม balance ชีวิตตัวเองก็ได้นะคะ คิงเหรียญคุณได้ควีนเหรียญจำได้ไหมคะเขาคิงเหรียญไพ่มันตีคู่คำว่าตีคู่หมอมินหนึ่งนะหมอไม่ได้บอกว่าเป็นเนื้อคู่ หรือไม่ได้บอกว่าไม่เป็นเอาแล้วบอกยังไงอะ คือนะคะ คำว่าเนื้อคู่เนี่ย ถ้าพูดเนี่ยมันพูดเหมือนง่ายเนาะนะคะว่าเออ ตีมาแล้วเป็นคู่เลยแม่หมอว่าคำว่าเนื้อคู่มันจำกัดความถ้าไปตีเนี่ยมันแคบ นะความหมายหมอมินอยากให้คุณถ้าคุณคบคบกับใครแล้วคุณดูลักษณะเขาดีๆไม่ว่าคุณจะสร้างบุญสร้างวาสนาบุญกรรมร่วมกันมาแต่อดีตเพื่อได้มาพบกันเหมือนวิวนะคะทุกคน คนเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่หมอไม่อยากไปยึดติดว่าเออนะคะไปผูกดวงแล้วเขาบอกเป็นคู่ แต่ถ้าปัจจุบันนะเขาศีลไม่เสมอคุณ ทำอะไรนอกลู่นอกทางเจ้าชู้ความเสียสละก็ไม่เหมือนกันเอาเปรียบคุณทุกอย่างคุณว่า คุณยังจะยึดติดไหมอ่ะหมอว่าปัจจุบันมันสำคัญกว่าเขาอยาก ทำอะไรเพื่อคุณที่เหมือนคุณทำเพื่อเขาไพ่ใบนี้มันตีคู่มาแปลว่าคุณทั้งคู่มันขาดอะไรไปเวลามีปัญหาเนี่ยมันก็มีความรู้สึกไม่สบายใจพอห่างกันออกมามันก็โหยหานั่นแหละค่ะ คนนี้เก็บอาการนะคะบางท่านเป็นรักต่างวัยเขายังถือไว้นะเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปขออีกหนึ่งใบ สามไม้เท้าบางท่านคุยทางออนไลน์หรือความสัมพันธ์อยู่ใกล้ก็เหมือนห่างเหิน นะคะตรงเนี้ยหรือบางคนยังไม่ได้มีสถานะนะพวกนี้มันคือไพ่เหมือนห่างๆคุณทั้งคู่คิดถึงกันแต่พลังงานนี้ดูดีๆนะเขาอาจจะมีใครบางคนอยู่ที่ยังไม่เคลียร์ก็ได้ นะเขายังไม่ได้ไปไหนนะมาดูกันมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกร นะคะแล้วก็คนเกิดวันพฤหัสคนเกิดวันพุธกลางวันกลางคืน ตรงนี้หมออ่านไปแล้ววันอังคาร นะ มาอ่านใจดีกว่าค่ะ อ่านใจดีกว่านะ แล้วแต่หน้าไพ่จะเล่านะคะ คนคนนี้ยังคิดถึงคุณนะ ใบแรกเลย นะวิว นะคะคนคนนี้เขาคิดว่า ถ้าคุณมันใช่แล้วนะคะ มันไม่แคล้วกันหรอกนะ ขอให้โชคชะตาได้หมุนกงล้อกลับมาตรงเนี้ยคนคนนี้เขาเขาอาจจะรู้สึกแบบเนี้ย แต่ถ้าความรักความสัมพันธ์ที่คุณคบกันแล้วนะคะหมอมินว่าบางที เอ่อนะคะ ลิขิตฟ้าบางทีมันมันสู้มานะตัวตัวเองไม่ได้หรือความหมายหมอมินคือความสัมพันธ์ที่มันแตกหักพังไปแล้วนะคะเขาอยากให้โชคชะตากลับมาแต่เวลามีคุณอยู่ทำไมเขาไม่ทำให้มันดีที่สุด นะมีจิเชียนคนเกิดวันพุธกลางวันอ่ะหมออ่านไปแล้วเนาะคนคนนี้วางแผนอะไรเยอะแยะมากมายที่อยากเริ่มใหม่กับคุณดาวพุธนี้เลขหนึ่งนะใบนี้ นะอัศวินเหรียญในสภาวะที่บางคนคุยทางไกลไหมหรือบางท่านอยู่ใกล้นี่แหละค่ะทุกคนแต่เหมือนห่างเหินเนาะมันมีปัญหาแล้วคนคนนี้ยังคิดถึงคุณยังถือคุณไว้เลย นะคะ เนี่ยคิดถึงคุณนะแต่เขารู้สึกว่าคุณนิ่งไปคุณก็เงียบเหมือนกัน นะไม่รู้ใครขอพรอะไรไว้เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดที่เขาเคยเจอเลยแหละ อาจจะ support เขาดูแลเขาใส่ใจเขา เวลาที่เขาเหงาเขาโดดเดี่ยว มีคุณคอยเคียงข้าง ความรักความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะกำลังคิดว่าที่ผ่านมา มันมันมีความรู้สึกนะคะ ทุกคนอย่างนี้นะ ความรู้สึกบางคน ตรงเนี้ยไม่ว่าเราจะทำเต็มที่เขาอาจจะคิดว่า มันในมุมของเขานะคะ เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขาเหงาก็ได้ หรือแม้แต่เขามองเข้ามาหาคุณว่าเขาไม่ได้ทำให้คุณเต็มที่ หรือความสัมพันธ์นี้มีใครบางคนตามใครอีกคนนึง ที่เขาไม่หยุดอยู่กับเรา มันมีความรู้สึกโดดเดี่ยว มีรู้สึกเหงาไหม มีคนคุย มีแฟน มีความรักเหมือนไม่มี หรือคนคนนี้กำลังมีปัญหาการเงินหรือเหงามากๆนะ สิบถ้วยค่ะ คุณรัก คุณเป็นรักที่อบอุ่น มันเต็มที่ใจเขา นะ เขารู้สึกอบอุ่นนะ ที่คิดถึงคุณ บางคนเป็นแฟนเป็นครอบครัวเนี่ย The Tower มันขึ้นนะ เป็นความรักที่มันพังเพราะตัวเขานะ เรื่องความเจ้าชู้ก็ได้ ตอนนี้เขาโดดเดี่ยวเขาเหงามากนะคะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาไม่มีเงินนะ เงินมันช็อตเนี่ย นะ คนคนนี้พยายามสืบส่องคุณ หรือบางคนเนี่ย โอ้ ดื้อเอาแต่ใจเลยค่ะ คนอายุน้อยนี่ดื้อ หรือแม้แต่อายุที่อาจจะเท่ากับคุณหรือมากกว่าบางช่วงบางเวลานะคะ ทุกคน บางครั้งนิสัยเหมือนเด็กเอาแต่ใจ คนคนนี้พยายามสืบส่องคุณนะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เจ็ดเหรียญคนเกิดวันเสาร์ คนคนนี้คุ้นคิดกับคุณอย่างหนัก แต่ถ้าที่ผ่านมาเขามีคนคุยเยอะ ดูลักษณะที่เขากวาดต้อนเหรียญนะคะ เขากวาดมาแล้ว หมอมินไม่ได้บอกว่าให้รอให้ใครเลือกเราไม่ใช่นะคะ เขาอาจจะคิดช้าความรู้สึกของเขานะคะ ว่าเขาเลือกมาแล้วคือคุณ ตื่นรู้ช้า คิดช้า หรือตอนคุณอยู่คุณทุ่มเททุกอย่างเขาไม่ได้เห็นคุณค่าแบบนั้นนะคะ แต่พอจะถอดใจแล้วเขากลับเห็นแบบเนี้ย หรือเจ็ดเหรียญคุณเห็นไหมต้นไม้ใบหญ้ามันผลิดอกออกใบเนี่ย แปลว่าความสัมพันธ์คุณอาจจะสร้างอะไรด้วยกันมาเยอะผ่านอะไรด้วยกันมามาก เขาก็โหยหาความรักที่อบอุ่นเป็นครอบครัวกับคุณแหละ The Devil ค่ะทุกคนคนนี้ ยังคิดถึงคุณนะ พันธนาการคุณมากๆเลย นะ คิดถึงคุณ มีคนที่อยากเดินทางมาเจอกัน บางท่านเป็นเรื่องไม่เข้าใจหรือเรื่องขัดแย้ง หรือบางคนมีปัญหาระยะทางไหม นะคะ ตรงเนี้ย หรือบางคนชอบควบคุม control เอ่อ บางคนเป็นเรื่องคำพูดที่ตัดรอนกันไป หรือ คุณนิ่งมากอะทุกคน คุณใจแข็งมาก คุณเย็นชามาก นะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยอบอุ่นแบบสิบถ้วยก็ได้ แล้วอาจจะเคยเหนื่อยมาแล้ว มันไม่ได้ง่ายนะ Queen of Swords เราเหนื่อยมาเยอะนะ ถ้าเขาเจ้าชู้คุณไม่อยากได้นะ ใบเนี้ย หมอบอกเลย หรือเขากำลังคิดว่าคุณตัดเขาไป คุณง้อยาก บางท่านรักเพศเดียวกัน หรือเก้าถ้วยเนี่ยมันรัก มันซ้ำซ้อนเหลือเกิน เขาคิดถึงคุณนะอบอุ่น แต่คุณอาจจะมีใครที่คบอยู่เขาก็ได้เหมือนกัน นะ ถ้าหมอตีความหมายอีกแบบแง่มุมนึงนะคะ ตรงเนี้ยแน่นอนละคนที่ใช่มันต้องเคลียร์ก่อนนะคะ โสดทั้งคู่นะ คนคนนี้รักคุณนะ ทุกคนบางท่านคุยกับพ่อม่ายแม่ม่าย สิบดาบค่ะ เขาทำคุณไปเจ็บแสบมากๆเลยนะ กรณีบางท่านนะ เลเวลไม่เหมือนกันนะ นะ เริ่มจากเล็กๆไปถึงเรื่องใหญ่ หรือถ้าทะเลาะกันมีปัญหาหรือความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันขัดแย้งกันตลอดมันก็เหนื่อยนะ หรือแม้แต่นะคะ ทุกคน Devil เก้าถ้วยพวกนี้ นะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาเจ้าชู้ทำคุณเจ็บไว้มากทั้งที่คุณเป็นครอบครัวแล้ว แทงคุณข้างหลัง ทั้งที่เราซื่อสัตย์เราดีทุกอย่าง คนคนนี้ขี้หึงขี้หวงแล้วก็เห็นแก่ตัว คือรักแต่ตัวเองนะคะ ตรงนี้นะคะ แปดถ้วยเขากลัวมากๆ กลัวคุณเดินจากเขาไป หรือถ้าเขาเดินจากคุณไปแล้ว คนคนนี้คิดคิดอยากได้โอกาสนะ แต่ไม่รู้จะกล้าสู้หน้าคุณไหมนะคะ ทุกคนนะ แต่ถ้ามันมีปัญหานะเป็น Queen of Swords ออกมาแล้วเนาะ เขากลัวมากๆ กลัวคุณถอดใจจากเขา กลัวคุณไม่รอนะคะ บางคนเข้าไปหรือเขาดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะยังไม่เคลียร์ก็ได้นะ เขากลัวคุณนะ กลัวคุณถอดใจ คนคนนี้นะทุกคนไม่อยากนิ่งแล้วนะ อยาก take action ในความสัมพันธ์นะคะ หมอไม่รู้นะ ถ้าเลเวลสูงๆ หมายถึงทำคุณเจ็บไว้มาก The Tower สิบดาบมันขึ้นเขาจะกล้าสู้หน้าไหม อะไรที่มันแตกมันพังไปแล้วอ่ะ เขาจะกล้าไหม หรือเขาคิดว่าความรักที่มันมันเคยแย่มันแตกหักพัง เขาอยากจะกลับเข้ามาแล้วทำให้มันสมบูรณ์เหมือนเดิมอย่างเงี้ย มันยากที่จะเหมือนเดิมนะคะ สามถ้วยค่ะ ตรงเนี้ยนะ สามถ้วย Devil เก้าถ้วยพวกเนี้ยนะ มัน มันไม่ใช่ อ่า มันถ้าโยกกันมากๆเนี่ย เขาเรียกว่า third party นะคะ ตรงเนี้ย เขาส่องคุณแล้วคุณรู้สึกคุณอยู่ได้นะ คุณรู้สึกมีความสุข หรือถ้าเขาคิดว่าเขาเคยมีความมั่นคง มีคนรายล้อม มีเงินทอง มีความมั่นใจมากๆ มันไม่เต็มนะคะทุกคน มีคุณเท่านั้นเนี่ย The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ คุณทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจยิ้มได้ค่ะ The Sun มาดูกันค่ะทุกคน ไพ่เล่าเรื่องเขาอยากบอกอะไรคุณตอนนี้เวลานี้นะคะใบนี้เลย หนึ่งไม้เท้าค่ะ มีบางคนคิดอยากทำงานใกล้คุณไหม ถ้าเรื่องความสัมพันธ์หมายถึงเรื่องการทำงานอยู่คนละที่ไกลกัน บางคนเป็นเรื่องความห่างไกล หรือหนึ่งไม้เท้าเนี่ยนะคะ คุณเห็นตรงนี้ไหมตึกไกลๆ คนนี้ คนนี้อยากกลับเข้ามา ถ้าที่ผ่านมาไม่ได้ชัดเจน คุณอยากกลับมาชัดเจน หรือมีปัญหาเขาอยากกลับได้โอกาสใหม่ <coughs> อยากได้โอกาสนะคะทุกคน เนี่ย อยากได้โอกาสจากคุณ อยากได้ขอ ขอเริ่มต้นใหม่อะนะคะ <coughs> ไฮโลแฟนไปขอพรอะไรไว้ด้วยนะ ความสัมพันธ์ที่มันดูนิ่งๆเนี่ยนะ มีคนอยากง้อคุณนะ ไพ่พวกนี้มันขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ เนี่ย ความรักที่มันไม่เท่าเทียม บางคนเคย support แม้กระทั่งเงินทอง ดูแลใส่ใจ หรือแม้แต่ซื้อเสื้อผ้าหน้าผมอะไรให้นะคะ หรือแม้แต่ความรักที่ทุ่มเทให้มากๆ ตาชั่งมัน มันมีนะคะ เขาก็คงรู้แล้วนะคะ ตรงนี้นะว่าเขาควรจะมอบความรู้สึกดีให้ใคร เขาแบกทุกสิ่งทุกอย่างหนักอึ้งเลยค่ะทุกคน ในสภาวะที่คุณนิ่งๆไปเนี่ย นะคนคนเดิมหกถ้วยเป็นคนที่เคยห่างไปจบไปเป็นคนเก่าอะ หรือแม้แต่หกถ้วยเป็นเก่าจากอดีตภพชาติก็ได้ค่ะถ้าพวกวิวพวกจัดเมนต์พวกหกถ้วยเนี่ย นะใครบางคนทุกคน ชอบคุณมากนะมีคนแอบชอบคุณด้วยเนี่ยนะคะคลั่งไคล้คุณด้วย ในความสัมพันธ์นี้แต่ถ้าท่านใดที่มีปัญหามีประเด็นคนเดิมๆเก่าๆเนี่ยหมอไม่รู้ว่าเป็นเก่าสมัยไหนนะ ทำไมหมอพูดอย่างนี้มันเป็นดวงรวม บางคนน่ะ สามสี่ ปีที่ผ่านมาอาจจะคุยมาสมมุตินะคะสามท่านอย่างเงี้ย ตอนนี้เงียบหายไปทั้งสามคนคืออยากรู้ว่าใครอ่ะคนไหนอะค่ะคุณต้องไปดูดวงส่วนตัว กับท่านไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าจริตตรงกันก็นะครูบาอาจารย์ท่านนั้นเขาจะดูดวงให้คุณแม่นขึ้น นะคะ ใบต่อมาค่ะ เขาอยากมีคุณเป็นแฟนอยากคบคุณจริงๆหรืออยากกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่ถ้าท่านใดเป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้ว เดอะสตาร์เขายังมีความหวังเล็กๆหวังลึกๆนะคะทุกคนเรื่องราวต่างๆห้าไม้เท้าเนี่ยเขาอยากเคลียร์นะ บางคนเป็นปัญหาไม่เข้าใจเนี่ย เอ่อโชคชะตา นะคะ มีคนเจ็บปวดอยู่นะในความสัมพันธ์นี้อันนี้คนเกิดวันจันทร์ไฮพิเทศ นะคะ ตรงเนี้ยคิงเหรียญไพ่ตีคู่มา บางคนอยู่บ้านหลังเดียวกันเลยนะ หรืออยู่ที่ทำงานเดียวกันความสัมพันธ์มันมันรู้สึกห่างเหินคนที่เคยทำคุณเจ็บและเสียใจอยากได้โอกาสเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าอยู่บ้านหลังเดียวกันที่ทำผิดแต่คุณยังอยู่ด้วยกันนะคะทุกคน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่จบจากกันไปเข้าไปไม่รอด นะหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเรื่องอื่นนะคะหมอไม่รู้เป็นของท่านใดนะ เนี่ยนะคะมีคนอยากได้โอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะรอโอกาสรอเวลาที่จะเข้าหาคุณคือชัยชนะของเขาที่เขาไม่อยากเสียไป ขอหนึ่งใบสุดท้ายนะคะ นะคะ ตรงนี้มีคนจะตื้อง้อคุณขอบคุณมากมาย บางคนหัวร้อนใจร้อนนะที่ผ่านมา ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป Random หมอมินนะคะทุกคนมีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ